ให้แม่ให้พี่ให้น้อง ให้เพื่อนให้ฝูง ผู้ทุกคน ให้เขามาศึกษา ให้เขามาเบิ่ง แหน่เด้อท่าน เขามาเบิ่ง เป็นแนวทางก็ยิ่งดีครับ เป็นแนวทางเป็นข้อคิด ว่าการเฮ็ดการทำเกษตร มันเป็นจั่งใด ผลได้ผลดีจั่งใด ทุกมื้อนี้เป็นเชิงธุรกิจครับ แต่ก่อนผมว่าสิเฮ็ดน้อยน้อย เฮ็ดได้เราก็ต่อต่อเติมขยายปรับปรุงไปเรื่อย ก็คือเว้าง่ายง่ายก็เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ ทฤษฎีใหม่แบบ ยุคใหม่ แบบพัฒนา แบบอินเตอร์พัฒนา ซุปเปอร์พัฒนาก็แม่น พัฒนาไปเรื่อย ข้อคิดข้อต่าง ที่เราเฮ็ดมาเราก็ต้อง ปรับ ก็ดีอย่างคือว่า เดี๋ยวนี้ ทาง เกษตรอำเภอ ทางเกษตรจังหวัดเพิ่นก็ได้ มาติดตามมานำเบิ่งว่าเพิ่นได้มาเบิ่ง สวนคือว่าเพิ่นเห็นเราเฮ็ดได้ เห็นเราเฮ็ดได้ทำได้ เพิ่นก็ได้เข้ามาขอเยี่ยมชม ทางสวนผม บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่น ติดอกติดใจคือว่าเราเฮ็ดได้สวน เหมาะสมสินำส่งออกเข้าประกวด ระดับภาคจังหวัด ก็น่าภูมิใจดีใจ เพิ่นได้มาติดตามได้มาเบิ่งมาเยี่ยมมาชม ให้กำลังใจ อยู่บ่เซา สี่ห้ามื้อคืนหลังนั้นเพิ่นก็ ทางจังหวัดเพิ่นก็ได้ออกมา เพิ่นนำเรื่องเข้าไป คัดกรอง จังหวัดอุดรธานีเรานี่ มี จักอำเภอ มีจักตำบล เดี๋ยวนี้ เพิ่นได้คัดออกมาแล้วว่าเดี๋ยวนี้หนึ่งในสี่ มีสวนผม ภายในหนึ่งในสี่นั่นก็มีสวนผม เป็นหนึ่งในสี่ ก็คือเป็นคัดเหลืออยู่เดี๋ยวนี้สี่สวน ก็เป็นการแข่งขัน หรือประกวด สิได้รางวัลแบบใดก็บ่รู้คือกัน ก็รอรอฟังข่าวดี คืออำเภอเอ่อหรือหรือจังหวัดอุดรเรานี่มีจักอำเภอ มีจักหมู่บ้าน ก็ได้คัดกรองออกมาแล้วอยู่นี่เหลืออยู่ สี่ สี่คน หรือว่า สี่สวน สวนผมก็ติด หนึ่งในสี่ ก็สิรอตั้งแต่ เพิ่นสิตัดสินว่า สวนเราเราสิได้สี่หนึ่งในสี่ ครับ เรื่องได้บ่ได้ก็บ่ได้ เสียใจครับ เพราะว่าคือเราเฮ็ดของเรา เราก็ดีใจภูมิใจ สุขใจสุขกายอยู่แล้ว เรื่องเพิ่นเอาเข้าไปแข่งขัน ประกวด ก็ได้รางวัลหรือชนะบ่ชนะก็เป็นเรื่องกรณีหนึ่ง ก็เป็นช่องทางที่ดี เพิ่นก็ได้นำเสนอต่อไปก็เราได้อันดับหนึ่งเขตอุดรเรานี่ อาจสิได้ เข้าแข่งขันระดับประเทศ ครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีก็ได้นำมาเว้าเสนอให้นำมาเว้าเล่าให้ เพื่อนฝูงทุกท่าน ฟัง ว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าบ่บ่มีข้อเสีย เราก็ เฮ็ดก็ทำไปเรื่อยๆ จั่งใดเราก็พัฒนามุ่งมั่นพัฒนา ต่อเติมของเรา ไปเรื่อยๆ คือเก่า ให้ให้ให้ต่างเก่าแตกต่างให้ดีขึ้น สำเนียงนี้ทั้งทั้ง หลังสวนผม ที่ที่เห็นอยู่นี่หลังเป็นเป็นหลังสวน ครับ เป็นหลังสวน มันสิมี อ่า ลิ้นจี่ อ่ามะพร้าว ลิ้นจี่นี่ก็กำลังออกดอก อ่าสำหรับนี่ก็คือไปทางนั้นก็เป็นฝรั่งฝรั่งกิมจู ที่ห่อ ขาวหลากอยู่ อ่าหมากดกครับหมากดก หมากดก หมากดกน้องปลา นี่ต่างๆ ปลูกไม้ในสวน อ่า พอทอตาเห็นเฮา ได้มาเบิ่งมาชมมีโอกาสก็ขอแวะเยี่ยมชมอันนี้ขี้เหล็กบ้านเฮาครับขี้เหล็กบ้านเฮา มาเยี่ยมมาชมก็ มาชมสวนหรือไปหามาสู่มาแวะก็ ถือว่าดีอกดีใจ ยินดีต้อนรับต้อนรับทุกท่าน ครับ ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามา ครับ มีอันใดดีๆมีความรู้มี อ่า ประสบการณ์ ก็แบ่งปัน พร้อมที่สิแบ่งปันให้ผู้ที่เขามาชม อ่าเพิ่นก็ไปก็มาก็ หลายกลุ่มหลาย อ่าภาคส่วนที่เขามาดูมาชมในสวน อ่าเพิ่นก็มาศึกษาหาความรู้เพิ่นก็มา อ่า หาประสบการณ์ที่สวนผม หลายหลายกลุ่มหลายคนหลายไอ้ หลายเขต เขามาใกล้ไกลเพิ่นก็เขามา ก็ ถ้าบอกง่ายๆอ่าคือสวนผมเดี๋ยวนี้ อ่าเป็น ศูนย์เรียนรู้ ครับเป็นศูนย์เรียนรู้ต้องชี้แจง ให้ เพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้อง เข้าใจ อ่า เป็นศูนย์เรียนรู้ อ่าเขต อำเภอศรีธาตุ อุดรเฮาก็คือผมบอกไปเมื่อเมื่อกี้นี่แหละ เดี๋ยวนี้จังหวัดอุดรเฮา อ่ามีจักอำเภอมีจักตำบล เพิ่นก็ได้คัด คัดกรองออกมาแล้วเหลืออยู่ เหลืออยู่สี่ท่าน สี่สวน อ่า อ่าสวนเฮาก็เป็นหนึ่งในสี่ อ่ารอตัดสินว่าไผ สิได้อันดับหนึ่ง ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่ง เป็นช่องทาง ก็เลยอยากให้ พี่ให้น้อง รับรู้ว่า ไปทางหน้ามาทางหลัง อ่ามันบ่อยู่คงที่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องไปต้องเดินหน้า ก็ถือว่า โอเค เราเฮ็ดได้ เราเฮ็ดได้ทำได้ อ่า ทุกหน่วยงานทุกองค์กร เพิ่นก็ พาหมู่พาพวกพาเพื่อนฝูงพา ลูกทีมเพิ่นเข้ามาเบิ่งให้ชม ครับอันนี้ฝรั่งกิมจูครับ หมากรุกละหมากรุกให้ อ่าเก็บอยู่กับเซา เก็บเรื่อยๆ ครับ ครับมีแต่เงินทั้งนั้นครับ อ่ามีแต่เงินทั้งนั้น อ่าต่อไปอีกบ่บ่โดนเกินบ่นานเกินรอ อ่ามะพร้าวนี่ก็คือสิออก ออกหมากออกผลก็อีกคาดว่าบ่เกินปี ปีหนึ่งอ่าบ่เกินปีหน้า อ่าเขาก็เราก็ดูแลรักษาก็ถือว่า อุดมสมบูรณ์ ขึ้นมาระดับหนึ่ง ครับ เบิ่งทีละมุมครับ เบิ่งไปทีละมุม ครับ สำหรับ ไก่ผมก็เลี้ยงไก่พันธุ์ พันธุ์ไข่ ไก่บ้านแต่ผมบ่เลี้ยงหลาย แบบว่าเราเลี้ยงแบบ ให้เพียงพอหมายความว่าเราบ่เลี้ยงให้มันมันกินเราหลาย เลี้ยงแบบ พอดีพองาม สำหรับโซนทางนี้ก็เป็นไผ่ ไผ่เลี้ยงไผ่หวานครับ อ่าไผ่เลี้ยงไผ่หวาน สามเทพยักษ์ อ่าส่วนใน สวนใน พื้นที่พื้นที่ว่างเราก็ ครับแซมแกมกันไปด้วย ข่าด้วย อ่า ข่าแหน่กล้วยแหน่ ครับ นี่มะนาว ไร่เมล็ดครับซุม แถวแถวนี้มะนาวไร่ละเม็ดไม่ไร่ ไร่เม็ดเพราะว่า มีพวกมี อะโวคาโดครับ ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอ ยุติ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ครับมื้อหน้าผมก็จะได้อัปเดตต่อ นำเสนอให้พี่น้อง ได้รับชม ฝากก่อนอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เด้อท่าน ให้เป็นกำลังใจนะ สิ ขอกำลังใจคนละกำลังใจ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ